สวัสดีนะคะนักเรียน วันนี้นะคะในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบๆตัวเรานะคะ วันนี้คุณครูมีคลิปให้นักเรียนได้ศึกษาเพิ่มเติมนะคะ
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ในวันนี้วิชาสังคมศึกษา เราก็เรียนมาถึงสาระที่ห้ากันแล้วนะครับ นั่นก็คือสาระภูมิศาสตร์ ซึ่งสาระภูมิศาสตร์นะครับ จะศึกษาเกี่ยวกับสภาพภูมิประเทศ สภาพอากาศ สภาพแวดล้อม การดำเนินชีวิตของมนุษย์ในแต่ละท้องที่นะครับ และในวันนี้เรื่องที่เราจะเรียนนะครับ มีความเกี่ยวข้องเป็นอย่างมาก นั่นก็คือสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสิ่งต่างๆรอบตัวเราที่เกี่ยวข้องกับเรานั้นมีอะไรกันบ้างครับ สิ่งต่างๆรอบตัวเรานะครับนักเรียนสามารถจำแนกแบ่งออกได้เป็นสองประเภทหลักๆดังนี้ หนึ่ง สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ก็คือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาเองทั้งหมดโดยไม่มีมนุษย์ไปเกี่ยวข้อง แต่มนุษย์ก็จะนำเอาสิ่งนั้นมาใช้ในการดำรงชีวิตนะครับ สอง สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นมาก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาทุกอย่างเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ตนเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งแวดล้อมประเภทแรกกันนะครับ ก็คือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับมีทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตนะครับ ซึ่งมีมากมายหลายอย่างเลย ยกตัวอย่างเช่น พื้นดินนะครับ ภูเขาเทือกเขา ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ สัตว์ป่าต่างๆ ก้อนเมฆ สายลม แหล่งน้ำธรรมชาติ แม่น้ำลำคลอง ทะเลมหาสมุทร ต้นไม้ใบหญ้า พืชพันธุ์ธัญญาหารที่มีอยู่ในตามธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้ธรรมชาติล้วนสร้างขึ้นมาเองทั้งหมดนะครับ โดยมีมนุษย์นะครับเป็นผู้ไปเอาสิ่งเหล่านี้ที่มีอยู่ในธรรมชาตินะครับ มาใช้ในการดำรงชีวิตนะครับ ต่อไปนะครับเป็นสิ่งแวดล้อมประเภทที่สองก็คือ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะครับ เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของตนเองเท่านั้นเลยครับ มีมากมาย เช่น เครื่องบิน สร้างขึ้นมาเพื่อให้มีการเดินทางทางอากาศที่สะดวกรวดเร็วมากขึ้น ครกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้เป็นวัสดุอุปกรณ์ในการทำอาหารในครัวเรือน หลอดไฟสร้างขึ้นมาเพื่อให้มีความสว่างในการดำเนินชีวิต รถยนต์สร้างขึ้นมาเพื่อเดินทางไกลให้สะดวกรวดเร็ว กฎหมายสร้างขึ้นมาเพื่อควบคุมความประพฤติทำให้สังคมมีความสงบสุขเรียบร้อย และประเพณีสร้างขึ้นมาเพื่อบ่งบอกและแสดงให้เห็นถึงความงดงามของคนในสังคมนะครับ ต่อไปนะครับ คุณครูก็จะให้นักเรียนลองฝึกสังเกตภาพดังต่อไปนี้นะครับ ครูจะกำหนดรูปภาพมาให้หนึ่งรูปภาพ ให้นักเรียนลองสังเกตรูปภาพดีๆนะครับ ถ้ารูปภาพมันเลื่อนไปเร็ว นักเรียนสามารถสต็อปรูปภาพเพื่อหยุดดูก่อนได้นะครับ อ่ะ นักเรียนบอกได้หรือไม่ครับว่าในภาพนี้มีสิ่งแวดล้อมใดบ้างที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และมีสิ่งแวดล้อมใดบ้างที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ลองสังเกตให้ดีๆนะครับ ถ้าภาพเลื่อนไปเร็วสามารถกดสต็อปเพื่อหยุดดูได้ก่อนนะครับ สรุปนะครับจากรูปภาพเราสามารถจำแนกสิ่งต่างๆที่เห็นได้ดังนี้นะครับ หนึ่ง สิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นนะครับ ในรูปภาพเมื่อกี้ก็จะมีภูเขา ต้นไม้ ก้อนเมฆ นก ดวงอาทิตย์ ดอกบัว และก็แม่น้ำ ส่วนที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ก็จะมีอย่างเช่น บ้าน เรือ เครื่องมือจับปลา และก็สะพานไม้เป็นต้นนะครับ หากคนไหนดูภาพไม่ทันนะครับ ก็สามารถที่จะย้อนไปแล้วก็สต็อปเพื่อหยุดภาพเพื่อดูก่อนได้นะครับ หากคลิปวิดีโอนี้นักเรียนชื่นชอบและมีประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของนักเรียน ขอให้นักเรียนกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจดีๆในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ